สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพไทยลีก 2 ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ครับ วันนี้เป็นการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับ เรามาอยู่กันที่สนามเขาพลองสเตเดียมครับ เป็นการพบกันระหว่างชัยนาทฮอร์นบิลนะครับทีมอันดับที่ 6 วันนี้เปิดบ้านพบกับทีมเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 3 ครับ
สำหรับรายชื่อ 11 คนแรกของฝั่งเจ้าถิ่นชัยนาทฮอร์นบิลในเสื้อสีชมพูนะครับในระบบ 4-2-3-1 ครับทั้งฝั่งของเสือป่าราชานะครับนครปฐมยูไนเต็ดในระบบการเล่น 4-3-3 ครับ
เอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ นครปฐมยูไนเต็ดในเสื้อสีเหลืองครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ ครึ่งเวลาแรกจะบุกจากขวาไปซ้าย เปิดบอลขึ้นมาครับสำหรับชัยนาท ขึ้นเกมมาทางด้านข้างแล้วเปิดบอลจังหวะนี้มาในกรอบเขตโทษมงชงได้แล้วยิงเลยครับโอ้ยข้ามคานไปแบบนิดเดียวเท่านั้นครับจังหวะยิงครั้งแรกในเกมนี้ของชัยนาท
ทางด้านของชัยนาทฮอร์นบิลครับเป็นธีรพงษ์ยังดีนะครับดาวรุ่งวัย 19 ปีครับเอาบอลลงดีแต่ว่ายิง ใต้บอลและบอลลอยข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายครับ
เดนิสมองยาวแล้ววางมาเลยครับ แล้วจับบอลแรกจับบอลแรกไม่ดีแต่ว่าแนวรับนครปฐมสกัดไม่ดีครับ บอลของชัยนาทอยู่ธีรพงษ์ไหลคือหลังมาแล้วลองยิงเลยครับลูกนี้ข้ามคานครับ
โอกาสครั้งที่ 3 ภายในเวลา 10 นาทีนะครับของเจ้าถิ่นนะครับคราวนี้เป็นอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ครับธีรพงษ์นั้นไหลคืนมาแล้วไม่ต้องจับนะครับยิงลูกนี้สูงไปนิดครับ
เป็นคนที่มีทีเด็ดจากลูกยิงไกลอยู่แล้วนะครับอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์แล้วน้ำหนักเนี่ยมันได้เลยครับแต่ว่าทิศทางมันโด่งออกไปหน่อย กัปตันทีมนครปฐมหลอกล่ออยู่จะเปิดแล้วยังไม่โยนครับไหลตามช่องมาลองยกมาจังหวะนี้แล้วได้ยิงจ่อๆเลยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นครปฐมครับขึ้นนำไปแล้วครับจากอาเมดลาตีฟ
ไม่ต้องใช้โอกาสเปลืองนะครับนครปฐมโอกาสครั้งแรกของทีมนะครับแล้วก็ได้ประตูเลยครับ แล้วก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยนะครับในฤดูกาลนี้ครับชมภาพช้าครับ จังหวะที่สอดเข้ามาในเขตโทษแล้วตัก เจ้าตัวนั้นย้อนมาตวัดยิงยากด้วยนะครับ แต่บอลกระดอนพื้นเป็นใจครับและผ่านมือของทางด้านกิติพันธ์เข้าไปนะครับ
โอ้ผู้เล่นชัยนาทนี่หลงกันไปหมดเลยครับ เดนิสเนียบราสก็หลงไปแล้วครับ แต่ว่าลาตีฟนี่ ปฏิกิริยาแกเร็วครับ ธีรพงศ์โดนลุมอยู่2คน จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับ ข้อเท้านี่ไวจริงๆครับมาที่อนุวัฒน์ไหลเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วเอาแล้วครับชัยนาทได้ยิงจ่อๆแล้วก็เรียบร้อยตีเสมอแล้วครับ1-1 ชัยนาทฮอร์นบิล
คราวนี้ไม่พลาดแล้วครับวรยุทธ์กล่อมหน้าครับโอกาสครั้งที่2ของเจ้าตัวครับได้ยิงเน้นๆครับตรงตาข่ายครับตีเสมอเป็น1-1ครับ จังหวะที่อนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์จ่ายยัดไปแล้วมี ผู้เล่นคนหนึ่งคือมงคลชัยที่ปล่อยนะครับให้กับ ทางด้านของวรายุทธ์กล่อมหน้าครับได้กดเต็มๆครับไม่เหลือครับ
แล้วมาจ่อๆแบบนี้ก็ไม่พลาดครับวรายุทธธีรยุทธมองไปข้างในไหลมาให้กับตาอัวอยู่คนเดียวครับล็อกเข้าซ้ายเอาครับตาอัวมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับ
โค้ชธงชัยสุโกกีนี่เสียดายครับนึกว่าเสียบใต้คานไปแล้วครับลูกยิงของตาอัวเฟเรราครับนักเตะบราซิลครับล็อกเข้าซ้ายและจิ้มหนีไปครับ และได้ยิงเน้นๆครับบอลสูงไปนิดเดียวครับเชิดคานออกไปครับ
เอาละครับมาลุ้นฟรีคิกของชัยนาทครับจะเปิดโดยอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ อนุวัฒน์เปิดมาเสาสองได้มงด้วยครับแล้วบอล มันย้อยข้ามคานครับ
จังหวะเข้าทำก็เริ่มต้นจากอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์อีกแล้วครับเปิดบอลไปในเสาสองและเป็นเนบรัสที่ ลอยตัวโขกลูกนี้ข้ามคานไปครับ ได้โอกาสยิงมา7ครั้งตรงกรอบไป1ครั้งได้ไป1ประตูครับทางด้านของชัยนาทและนี่เป็นโอกาสครั้งแรกของเนบรัสครับ
คนเปิดจะเป็นธีรยุทธ์งามระไม้ครับเปิดมาแล้วลูกนี้จงมงสกัดออกหลังไปครับแต่ผู้ตัดสินไม่ให้เตะมุมต่อเลยครับ ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับชัยนาทฮอร์นบิลครับเสมอกับนครปฐมยูไนเต็ดอยู่1-1เริ่มเกมครับชัยนาทฮอร์นบิลในเสื้อสีชมพูครับครึ่งหลังจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ ธีรพงษ์เปิดเข้ามาแล้ววอลเล่ทันทีโอ้โห ยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับวรายุทธ
กล่อมหน้าครับกองหน้าวัย32ปีครับยิงตรงเส้น18หลาแบบไม่ต้องจับเลยครับ
โอ้โหทั้งสนามนี่ไม่มีใครคาดคิดแล้วว่าจะยิงจังหวะนี้ครับนพพลนี่ขาตายไปแล้วครับแต่ว่ายังดีที่มันไม่เข้ากรอบครับมันยังหาช่องยิงไม่ได้ครับต้องไหลคืนหลังไป เปิดมาใหม่ของนครปฐมสุดเส้นหลังแล้วปาดมาแล้วเนโต้ล้มตัวยิงไม่โดนครับโอ้โหลอดตัวไปครับชัยนาท
จังหวะที่ทางด้านของธีรยุทธ์งามละไม้ครับ
โอ้โห
ส่งคืนมาให้กับเนโต
กะแบบล้มตัวสไลด์ยิงเลยครับออสวันโดเนโต้แต่ว่า ยิงวืดครับ วิ่งมายิงแล้วบอลพุ่งทีเดียวโอ้ยมันเฉียวออกไปครับ โอ้ลูกยิงพุ่งมานึกว่าหายไปแล้วครับแต่มันไม่เข้ากรอบ
ลูกฟรีคิกของธีรยุทธ์ งามละไม้นะครับ เล็งเสาสองครับบอลเฉียดนิดเดียวครับ
ดูมุมหลังอุ้ยนิดเดียวจริงๆครับ แย่งมงกันอยู่ตรงกลางสนามนะครับเลสลี่ ออกบอลมาจังหวะนี้โอ้มีพื้นที่เลยครับนครปฐมบุกขึ้นมาอันตรายครับจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วยังปัดออกมาได้บอลตัวซ้ำไม่มีครับบอลออกหลังพุทธศิลป์ว่ายังไง จะให้เตะมุมหรือเป็นบอลตั้งเตะครับ
จังหวะสวนขึ้นมาวางบอลยาวขึ้นมาครับมองตรงกลางเปิดเข้าไปเลย
โอ้โห
เนโต้ชาร์จที่เสาแรกไม่โดนครับ
แม่พยายามพุ่งตัวสไลด์มาแล้วครับออสวันโดเนโต้ครับ วัชรพลเปิดมาแล้วได้บงจ่อๆแล้วเรียบร้อย ขึ้นนำแล้วครับนครปฐม2-1จากเลสลี่อาโบร
นอกจากเป็นประตูขึ้นนำของนครปฐมแล้วนะครับอาจจะเป็นประตูที่ทำให้ทีมพาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก็เป็นได้ครับ
เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับเปิดมาแล้ว
และ
ขึ้นไปไม่ถึงบอลครับสำหรับเนียบราสนี่เลยครับขึ้นก่อนครับอยู่ข้างหน้าแท้ๆครับแต่ว่ากาดจังหวะบอลพลาดครับ กระโดดแย่งมงกันแล้วตาอัวเก็บได้แต่ไปเสียบอลให้กับพงพัฒน์ครับพงพัฒน์เปิดลูกนี้มาได้ยิงแล้วโอ้โหมันหลุดออกไปนิดเดียวครับวรายุทธ
เป็นโอกาสอีกครั้งของวรายุทธกล่อมหน้าครับเจ้าตัวพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับก่อนหน้านี้ก็มงเฉียดคานไปคราวนี้ ตวัดก็หลุดเสาแรกไปนิดเดียวครับ ถ้าเสมอ 2-2 ได้ดีกว่า 1-2 เยอะเลยนะครับในเกมการแข่งขันนัดที่ 2 นะครับ
เปิดมาลูกนี้ได้มองด้วยครับแต่ว่าตรงตัวนพพลครับโอ้โห แล้วฟ้องเลยครับชัยนาท แต่ว่ามันไม่มี VAR นะครับผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรแล้วสวนยาวขึ้นมาของนครปฐมเอาเลยครับวิ่งแข่งกัน แต่ว่าแหมเก๋ากว่าครับสำหรับอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นอันว่าทีมเยือนอย่างนครปฐมยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิล2-1ครับ